นี่คืออิฐ เพิ่นเอิ้นอิฐหยังก่อตา เอิ้นอิฐหยังก่อนี่ โอ้ อิฐมวลเบา มวลเบา เห็นบ่ อิฐมวลเบา อิฐมวลเบาก็ นี่คือปูน ปูนที่ใช้ผสมในการก่ออิฐมวลเบา อันนี้ ปูนเพิ่นนี่นี่เนาะ พามาเบิ่งเด้อ พามาเบิ่งการก่ออิฐเด้อบัดนี้ อึ๊บ นี่ ห้องนี้กว้างยาวเท่าใดครับคุณตา ห้องนี่แหม
นี่พ่อคนนี้มาหาผมที่
ต้องถามเขานู่น
บ่ นี่แหม จากกว้างมานี่แหม 3 บ่
3 เมตรครับ
3 เมตร นี่ห้องนี่ 3 เมตร
3 เมตร แต่มันมีห้องน้ำตัวนี้เด้ ตัวนี้มันสิเป็นห้องครัว นี่
อัน 3 เมตร บัดนี้ใส่อิฐอิหยังก็อิฐ
อิฐมวลเบา
มวลเบานี่ประมาณจักก้อน หนึ่ง สอง สาม สี่ก้อนกว่า ก้อนที่ห้านี่ เพิ่นได้ตัดเอา ก้อนที่ห้าเพิ่นได้ตัดเอาเด้ โอ้ ได้พร้าตัวนี้ฟันเอาโลดบ่นี่ อ๋อ แต่เฮามีแนวมาตัดเอา อันเป็นเลื่อยเป็นหยังสิบ่ดีกว่าบ่
ดีอยู่ล่ะครับ
เนาะ
แต่ว่าลูกชายกำลังเอาเข้ามา ผมบ่ได้เอามา
เนี่ย
นี่ เอารถพ่อรถลูกนะ
กำลังก่อ
งานพ่อกำลังเรียนในระยะระดับ ของเราเนี่ยก็ไล่เรา กว้าง 60 อันนี้
โอ้ ต้องใส่สักทุกทางหมดตัวนี่แม่นบ่ ใส่ทุกทาง นั่น ปึ๊บ อันนี้คือก้อนแรก
โอ้โห มา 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 ลุงนั่นเจ้าเดี๋ยวไปเอาพวกเตียงไปเอามาตัดเอาเด้อ ซื้อเอาไม้ใส่มัน
ฮะ
ซื้อเอาไม้ มีบ่ได้ขีดเนาะ
ผมเดินไม่ ผมไม่ได้เอามา
อ๋อ ของผมมีอยู่เรื่องรถน่ะ เดี๋ยวผมเอามาให้
แสดงว่าเจ้าบ่เป็นคนอีสานนี่เนาะ แม่นบ่
ฮะ
แม่นบ่ตู้
คนโคราช
คนโคราชใช่ไหม
ครับ
โอ้ ว่าแล้ว เว้าอีสานยังบ่ทันได้อยู่แม่นบ่นี่
เว้าอีสานบ่แข็ง
<laughs> แต่ว่าฟังนี่ออกฮู้เบิดอยู่ เออ แต่ว่าหังเว้าบ่สำเนียงบ่ได้
แม่น
มาอยู่โดนละไปอยู่อีสานเฮานี่ ห่วย
มาอยู่บ่กี่ปีนะ